เราได้อ่านนิยายแล้วใช่ไหม
อ่าน
อ่านแล้ว
อ่ะเป็นยังไงบ้างพอ
แล้วค่ะ
ค่ะ
อ่านนิยายแล้วมันต้องมาเป็นบทโทรทัศน์ออกมาเป็นทีวีมันต่างกันยังไงหรือมันต้อง create ยังไงเพิ่มเติมสำหรับไอก่อนนะในนิยายเป็นยังไง
คือในนิยายก็จะเล่าได้ไม่เขาเรียกว่าไม่ได้แตกเยอะมากอะค่ะแต่พอมันเป็นบทที่มันเป็นบทที่เราต้องแสดงอะเรารู้สึกว่าตัวละครของเราอะมันลึกแล้วมันก็มีมุมเยอะมากๆคือมันไม่ได้เป็น เจ้าชู้มาเล่นเกมกันแต่มันเป็นเรื่องราวที่มีปมมี part ดราม่ามี part ความรักแล้วก็มี part ที่แบบว่าทำไมเราต้องไม่ยอมกับคำว่ารักอะไรอย่างเงี้ยคือพอเราอ่านแล้วเรารู้สึกว่าเออมันสนุกกว่าที่คิดสนุกกว่าตัวนิยายเยอะมากๆ ตัวนิยายว่าสนุกแล้วบทที่ออกมาจริงๆอะสนุกกว่ามากเรารู้สึกว่าเราอยากที่จะรีบๆเปิดกล้อง
จริงๆมันต้องปรับเปลี่ยนเยอะมาจาก character ในนิยายต้องมาเป็น character ในจอ
คือ
สำหรับไอซ์มองแล้ว
คือ character ไม่ได้ต่างค่ะแต่ว่าที่เพิ่มขึ้นมาก็คือเพิ่มในเรื่องของบทขึ้นมามากกว่าแล้วก็เพิ่ม ความปมความ แบบว่าเออทำไมอันนั้นไม่ได้เหมือนเพิ่มเหตุผลของตัวละครมากกว่าค่ะส่วน character ต่างๆก็เหมือนเดิมก็คือแบบเป็นคนเจ้าชู้เป็นคนสวยเป็นคนตัวหอมชอบแต่งตัวเป็นคนชอบเล่นเกมไม่ยอมว่ารักอะไรเงี้ยจนมาละครที่ชื่อปันมันก็เลยเกิดเป็นการเล่นเกมส่วนบทที่ขยายมาจากในนิยายก็ขยายพวกเหตุและผลของเส้นเรื่องเพิ่มขึ้นว่าเออทำไมเราต้องมาชอบคนคนนี้ทั้งๆที่เราแบบจีบผู้หญิงมาตั้งเยอะแล้วทำไมเราต้องมารักคนนี้อะไรเงี้ยค่ะ
สวย จริงๆมันงงไหมจังหวะที่ใน character มันบอกต้องตัวหอม
ไม่งงนะคือ
มันต้องทำยังไง
ไอ้คำว่าตัวหอมเนี่ยจริงๆมันก็มีเขาเรียกว่าอะไรมีเหตุผล
อืม
ที่ต้องตัวหอมคือ จะเล่าดีไหมนะคือตัวหอมเนี่ยมันคือ <laughs> มันก็คือปมอย่างหนึ่งของเขาคือเล่าแค่นี้ดีกว่ามันก็คือการสร้างอะไรบางอย่างของเขาขึ้นมาให้เขารู้สึกปลอดภัยละกันค่ะ
มันคือ เป็นเกราะกำบังเหรอ
ใช่ค่ะ
อืม
คือเรารู้สึกว่ามันสนุกเพราะว่าเนี่ยแหละมันจะมี detail ของเหตุและผลว่าเออทำไมฉันต้องตัวหอมทำไมฉันถึงชอบส้นสูงทำไมฉันถึงต้องแต่งตัวสวยๆทำไมฉันต้องไปจีบคนนั้นคนนี้แล้วก็ทำไมฉันยังโสดตลอดเวลาอย่างเงี้ยค่ะมันมีเหตุและผลของมันซึ่งพอมันเป็นบทอะเรารู้สึกว่าเออตัวละครพี่พลอยเป็นตัวละครที่มีเสน่ห์แล้วก็ค่อนข้างกลมมากๆที่เราเล่นมาคือที่อ่านมาเนาะมันเป็นตัวละครที่ไม่ได้แบนเลยอะค่ะซึ่งเราชอบ
มันก็ไม่ยากใช่ไหมถ้าทำตัวหอมตลอดทั้งกอง
<laughs> อาจจะเปลืองนิดนึง
เออ
ไม่เปลืองนิดนึงแต่ว่าคือเราชอบที่เขาให้เหตุผลในบทมาแล้วกันว่าทำไมต้องตัวหอมเนี่ยค่ะแล้วก็ เส้นเรื่องมันค่อนข้างพลิกไปพลิกมาซึ่งเรารู้สึกว่าคนดูน่าจะชอบเพราะมันไม่ได้เป็นแค่แบบอุ้ยความรักความรักแต่มันก็แบบ twist ไป twist มาอย่างเงี้ยค่ะ
อ่ะอย่างมิมี่เป็นไง character ของเราจากนิยายสู่ หน้าจอ
ก็ตอนแรกมี่อ่านนิยายก่อนไป cast ใช่ไหมคะก็เป็นนิยายที่สนุกมากคือมี่อ่านจบภายในแป๊บเดียวเลยค่ะแล้วเราก็แบบรู้สึกว่าถ้าปันมีแบบชีวิตจริงๆอ่ะคือน่าเป็นเพื่อนด้วยมากเป็นคนที่สนุกตลกแล้วก็เป็นคนเขาเรียกว่าอะไรอ่ะใจกล้าบ้าบินเนาะ
เออ
ใช่แต่ว่าถึงเราจะเล่นเป็นปันนะเราก็รู้สึกว่าตัวละครพี่พลอยอ่ะเป็นตัวละครที่น่าหลงรักเช่นเดียวกันค่ะเขามีความมีเหตุผลที่มาที่ไปละกันค่ะของตัวละครสองคนนี้ว่าทำไมบางทีมันอาจจะมีคำถามว่ามีวิธีที่ง่ายมีวิ อะไรอย่างเงี้ยค่ะทำไมถึงเลือกเล่นเกมกันแบบนี้อะไรค่ะ
อืม
ใช่
มันตรงกับเรากี่เปอร์เซ็นต์ถ้าหมายถึง
สัก65%ค่ะ
อืมอ่ะ 35หายไปไหนลูก
ใช่ สาม
คำถามเดียวกันเลย35อยู่ไหน
เออ
35ก็คือ
ต่างกับเรายังไง
หนูคิดว่าปันนะคะมีความ ไม่ค่อยวางแผนเนาะ
เออใช่เขาจะเป็นคน่ที่ค่อนข้างลุยซึ่งเราชอบนะพอเราอ่านตัวละครไปแล้วเรารู้สึกว่าเฮ้ย
ใช อืม
feel ซีรีส์นางเอกแบบนางเอกเกาหลีอะที่แบบว่าทำอะไรก็ทำบ้าๆบอๆหัวฟูอะไรอย่างเงี้ย
ทำเลย อืม
มันน่ารักมากๆแต่ว่าตัว character มี่จะเป็น character ที่แบบวางแผน
ใช่ค่ะก็เลยต้องทำการบ้านกับ character ค่อนข้างเยอะ
ตัวละคร
อืม
แต่ว่ามันก็จะมีส่วนที่เหมือนกันแบบมีความเป็นน้องมีความขี้อ้อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออใช่
ใช่ชอบคนตัวหอม <laughs> ชอบคนตัวสูงอะไรอย่างงี้ใกล้เคียงกัน
แต่จริงเข้าคู่ด้วยกันมันเขินไหมเวลาเข้า
ก็เขินนะคะ
เขิน
อ่ะเราเขินอะไรเขาก่อนอ่ะ
เพราะว่า
หนูเขินตั้งแต่ cast แล้วค่ะ <laughs> คือเขาเป็นคนที่ใช้สายตาได้ดีมาก ถ้าเกิดว่า ได้ดู teaser กันนะคะ บทของพี่พลอยจะเป็นคนที่เงียบ แต่ว่าคือเหมือนกับเขาสื่อสารทางสายตาเขาจะคอยมองคอยสังเกต ตลอดเวลาใช่
แล้วก็เลยลืมบท
ใช่ใช่
ตอนมา cast ลืมบทเล่าเลย
คือ พี่เขาก็ส่งบอกว่าเออไปท่องมานะหนูก็แบบเด็กเนิร์ดไงหนูก็จำได้หมดเลยวงเล็บจุดๆอะไรอะค่ะละเอียดมากแต่พี่เขาลืมบอกอย่างหนึ่งว่าพี่ไอซ์มา cast ด้วย <laughs> เขาหนูก็เลยแบบว่าเข้าไปแล้วก็ฮัลโหลแล้วก็เจอพี่ไอซ์หนูก็แบบเออ keep cool ไม่เป็นไรเราก็แบบมา cast ใช่ไหมคะแล้วก็เดินเข้าไปมันก็จะเป็น cast บทแบบใกล้ๆเป็นทานข้าวอะค่ะแล้วพี่ไอซ์เขาก็แบบนั่งจ้องหน้าอย่างเงี้ยหนูก็เลยแบบ ลืมลืมหมดเลยค่ะที่ท่องมา
แล้วน้องก็บอกว่าอุ้ยขอโทษลืมบท
อืม ใช่
<laughs> หนูมองหน้าพี่แล้วหนูลืมบทหนูก็เลยแบบอุ้ยน่ารัก
อืมครูก็เลยบอกว่าไม่เป็นไรลูกเอาใหม่อะครั้งที่สองก็โอเคค่ะ
อย่างพอไอมาเล่นยูริมันต้องปรับตัวยังไงบ้างมันต้องเพิ่มตรงไหน
เพิ่มในความรู้สึกหนูรู้สึกว่าเพิ่มการเข้ากับนักแสดงที่เพิ่มความใกล้ชิดละกันนะคะคือพอเราเล่นละครแบบที่เราเคยเล่นมา
อืม เคมีเคมีอ่ะ
มันอาจจะแบบไม่ได้จำเป็นต้องใกล้ชิดมากขนาดนั้นแต่ว่าพอเราเล่นซีรีส์ ยูริแบบเนี้ยค่ะมันก็ต้องมีความใกล้ชิดซึ่งเราเองเล่นละครมานานมากก็ยังไม่เคยจูบและจูบจริงเรื่องนี้ก็เป็นเรื่องแรกที่เราแบบตอนถ่าย teaser ก็เป็นการจูบจริงครั้งแรก
อืม
ซึ่งตอนนั้นเวิร์กช็อปกันไปแค่2ครั้ง
ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะก็เป็นอะไรที่ใหม่แล้วก็เป็นอะไรที่เรารู้สึกว่าสนุกแล้วก็ไม่ได้รู้สึกเคอะเขินแบบ ไม่โอเครู้สึกว่าเออน้องก็พอน้องน่ารักแล้วพอเราคุยกันรู้เรื่องเรามีความชอบที่คล้ายๆกันเรามีอะไรหลายๆอย่างที่มันคล้ายกันมันก็เลยรู้สึกจูนกันง่าย
อืม
พี่ไอไม่เขินแต่หนูเขินมาก
ยังไงลูก
<laughs> คือในเรื่องอะค่ะต้องจูบจริงใช่ไหมคะใน teaser แล้วก็ เหมือนเราอะจะต้องไปจูบเขาก่อนค่ะเออก็ยังโชคดีที่เหมือนกับว่าตัวละครเราแค่จูบเบาๆแต่ว่าคนที่จะ lead จริงๆก็จะเป็นพี่พลอยค่ะ
เขินอยู่แต่เป็นไม่เขินแอคคูไปงั้นแหละ
ใช่ เออแอคคูหูร้อนหมดเลย
อย่างเวลาไอต้องจูบผู้หญิงมันรู้สึกไงครั้งแรกที่แบบว่าต้องเข้า
อาจจะ
ตอนเวิร์กช็อปเราเป็น
ก็ตอนเวิร์กช็อปยังไม่ได้จูบกันเนาะตอนเวิร์กช็อปแค่แบบพยายามเวิร์กช็อปที่ให้แบบให้เรารู้สึกเป็นเพื่อนที่เหมือนเปิดใจคุยกันใช่
อืมใช่ อืม comfortable กันอืม
แต่ตอนถ่ายจริงก็เขินเขินมากๆเพราะว่าไม่เคยไม่รู้ว่าจริงๆแล้วการจูบอะมันเป็นยังไงหมายความว่าเวลาที่เราถ่ายละครเราไม่เคยมีการจูบจริงมาก่อนเราใช้มุมกล้องถูกไหมคะแต่พอจูบจริงเราก็ไม่เคยแต่ก็ลองทำไปตาม feel
จริงเปล่า
คือทำไปตาม feel เฉยๆไม่
อืม
ทำไปตาม feel มันก็โอเคค่ะ
ทำไมครั้งนี้ถึงยอมอะคะจูบจริง
ก็จริงๆเพราะว่าน้องด้วยคือเรารู้สึกว่า
อืม
เล่นกับน้องแล้วมันรู้สึก comfortable แล้วมันก็รู้สึกแบบ มันไม่ได้รู้สึกว่าไม่ทำไม่ได้อะค่ะคือมันทำได้
อืมอืมอืม
แต่ใน teaser คือเราลุกหนักอยู่นะคะ
เรื่องจริงลุกหนักกว่านี้ค่ะ
โอ้
<laughs> บอกไว้ก่อนเลย
เป็นยังไง
ใช่
spoil
บ้างคะ
หนูอ่านบทแล้วก็แบบอืม
ไอ้ยัง
teaser แค่น้ำจิ้ม
แสดงว่าถ้าพูดถึงฉากโรแมนติกหรือว่าฉาก NC ก็ค่อนข้างที่จะ
ก็ค่อนข้างที่จะ ก็อยากให้ติดตามค่ะ
ยังไงบ้างพอเราอ่านบทมามันมีทั้งหมดกี่ EP นะ
12 ค่ะ
12 ค่ะ
มันเป็นยังไงบ้างมันอ่านแล้วมันรู้สึก
อ่ะแล้วเรารู้สึกว่าหืมเส้นเรื่องดีมากเลยหมายความว่าช่วงที่รักกันก็รักกันมาก
อืมอืม
มันรักกันแค่ไหนมันรักกันแค่ไหน
มาก
NC อ่ะ
ก็แทบจะทุกซีนเลยเนาะในตอนนั้นนะ
เออรักกันเลยเหรอ
โอ้กว่าจะรู้ว่าเริ่มมีพี่พลอยมีความรู้สึกก็ผ่านไปสักพักเพราะเขาเป็นคนแบบเก็บมากแต่ตัวปันก็คือแบบไปแต่แรกเลยจ้า
ก็ช่วงกลางๆแล้วอะ นี่เขาจะรุกเราแต่พอเรารุกกลับเขาก็จะแบบเอ๊ะ มาเวไหนจริงหรือไม่จริงอะไรเงี้ยเพราะเขาจะรุกแบบเล่นๆไงแต่พอของจริงขึ้นมาพอเราเข้า
อืมใช่ค่ะ เพราะว่าความสัมพันธ์ของเราเหมือนมันไม่ใช่ความรักเพียวเนาะมันก็จะมีแบบว่า
ใช่ การเล่นเกมเข้ามาสอดแทรกมันก็เลยไม่รู้ว่าเอ้ยอันนี้คือรักจริงหรือว่าเล่นเกมมันก็จะมีความแบบ
ใช่ อืม
ดึงกันไปดึงกันมาแต่ว่าก็สุดอยู่เหมือนกันนะคะ
ใช่ค่ะ ส่วน love scene เมื่อกี้ที่ถามหนูว่ามันเป็นบทละครที่ค่อนข้างจะ make sense นะคะ ความ intense มันก็จะขึ้นไปตามความสัมพันธ์ ใช่ค่ะ
ยากไหมหรือมันหนักหน่วงแค่ไหนสำหรับเราแต่ละคน
รอชม
สำหรับหนูยากตรงที่ว่า พี่พลอยมีความไม่แสดงออก
อ่า
ค่อนข้างเยอะหมายความว่า สิ่งที่คิดกับสิ่งที่แสดงออกมันคนละแบบกันมันเลยทำให้เราอะเอาจริงๆก็กลับไปทำเวิร์กช็อปกับตัวเองค่อนข้างเยอะแล้วก็เป็นเรื่องที่เราทำการบ้านเยอะกว่าที่คิดคือตอนที่เราอ่านตอนแรกตอนที่อ่านนิยายเราก็รู้สึกว่าเออมันก็คงไม่ได้ยากไม่ได้อะไรแต่ว่าพอเราได้ตัวบทมาพอมันกลมมากขึ้นตัวละครมันกลมขึ้นเรารู้สึกว่าเออยากกว่าที่คิดเยอะมากเพราะว่าตัวเส้นเรื่องเขามันขึ้นแล้วเวลามันลงมันก็ลงดิ่งเลยค่ะแล้วมันก็ขึ้นแล้วมันก็ลงอะไรเงี้ย
อืม
ซึ่งยากยากอยู่ค่ะก็มีการเวิร์กช็อปแล้วก็เรียน แล้วก็ดูซีรีส์
ใช่
อืม
ถ้าเกิดถามถึงความน่าสนใจของเรื่องนี้ล่ะคะ
หนูว่าน่าสนใจที่ถึงแม้ว่า Mood and Tone อาจจะเป็น romantic comedy นะคะแต่ว่าจริงๆอ่ะภายในเรื่องก็จะมีทั้งอย่าลืมเส้นของการสืบสวนสอบสวนแล้วก็ดราม่าดราม่านี้ไม่ใช่แค่ความรักนะคะแต่ว่ามีทั้งครอบครัวพี่น้องเพื่อนฝูงคือเป็น เหมือนชีวิตจริงของคนนะคะอืม
ใช่พอเราอ่านบทเรื่องนี้เรารู้สึกว่าเป็นเหมือนชีวิตของคู่คนคนหนึ่งเนาะ
ใช่
เป็นชีวิตของคู่คู่หนึ่งแล้วก็เหมือนเล่าครบทุกมุมเลยไม่ว่าจะเป็นเล่า part เรื่องความรักปมเรื่องครอบครัวแล้วก็เพื่อนฝูงอะไรอย่างเงี้ยก็มาสร้างสีสันให้สนุกยิ่งขึ้น
ใช่ใช่ใช
ก็ถือว่าครบรส่เลยค่ะก็อยากให้ทุกคนติดตามและเป็นกำลังใจให้พวกเราค่ะ
แล้วจริงทำไมต้องดูเรื่องนี้อะถ้าเกิดถาม
ทำไมต้องดูเรื่องนี้สำหรับเราเราว่ามันเป็นเรื่องที่ค่อนข้างซับซ้อน มีอะไรให้ติดตามทุกตอนหมายความว่าอย่างสมมติว่าถ้าดูตอนแรกจบก็จะรู้สึกว่าอยากดูตอนต่อไปเพราะว่ามันจะจบแบบ มีอะไรซ่อนอยู่ตลอดเวลาค่ะมันไม่ได้แบบเดาได้ซึ่งสำหรับเราตอนที่เราอ่านบทเราก็รู้สึกว่าเราก็ยังเดาไม่ได้ว่าเอ๊ะสรุปแล้วเนี่ยตอนต่อไปนี้เรายังต้องเล่นแบบเดิมไหมหรือว่าเราต้องเล่นแบบใหม่ซึ่งมันก็เป็นอะไรใหม่ๆสำหรับเราเหมือนกัน
อืม
ใช่เพราะว่าเรื่องนี้เดาทางไม่ถูกค่ะคือหนูอ่านไปบางทีหนูก็หัวเราะกับแก๊งกับอะไรอย่างเงี้ยค่ะสักพักร้องไห้แหละคือมันแบบ มันเป็นขึ้นลงขึ้นลงค่อนข้างจะเยอะ
ซึ่งเราเลยรู้สึกว่าพอเอามาตัดถ้าสมมติเอามาตัดต่อแล้วมันน่าจะสนุก
ค่ะ อืม
สนุกประมาณหนึ่งเลยเพราะว่าเราจะมีสีสันของเพื่อนฝูงมีสีสันของคนนั้นคนนี้ด้วยซึ่งน่าจะสนุกมากๆค่ะ
ค่ะโดยเฉพาะ character ไม่มี character ที่แบบ plain plain เลยทุกคนมีแบบ layer หมดเลยมีความต้องการอะถึงจะรักเขามากแต่ว่าเออรักตัวเองด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะสิ่งที่แสดงออกไปมันก็เลยจะซับซ้อนกว่าความรักที่แบบ pure ๆปกติ
แสดงว่าอย่าไว้ใจ
อืม
trailer แค่นั้น
อย่าแค่ไว้ใจ
อ่า
trailer ค่ะต้องดู EP 1และ EP ถึง
อย่า
EP 12 เลยค่ะ
อย่าไว้ใจพวกหนู
อย่าไว้ใจพวกหนูเหรอ
<laughs> อย่าไว้ใจพวกหนู
สุดท้ายให้ฝากคู่เรา
ฝากหน่อยค่ะตุลานี้
ค่ะก็ขอนะฝาก Player นะคะซีรีส์ Player ไม่อาจห้ามรักนะคะตุลาคมนี้ได้ดูแน่นอนค่ะมาติดตามความรักของพวกเราสองคนว่าใครจะชนะใครจะแพ้ในเกมนี้
ใช่ค่ะตุลาคมนี้นะคะก็ได้รับชมทางช่อง 9 ค่ะแล้วก็มี uncut นะคะทาง YouTube ของ Hard Pop Studio ค่ะ
โอเคขอบคุณ
ขอบคุณค่ะ